กินข้าวครับ กินข้าวครับ ลองดูนะ ทำคอนเทนต์กินข้าว ไม่รู้จะขายอะไรแล้ว ตั๊กชมพู่เดินทางไงอ่ะ
พี่ชมพู่ไปรถส่วนตัว
อ๋อ ขับรถไปเหรอ
ใช่ เพราะว่าเหมือนแกจะไปส่งพี่แกด้วย พี่แกกลับไปทำงาน คนที่คลอดลูกอะ
เมื่อกี้พูดถึงครูชมพู่ครับ ครูชมพู่เขาจะไปสอบสัมภาษณ์ จะเป็นครูเด็กน้อย ครูประถม จะมีคนนั่งดูคนกินข้าวไหม วันนี้วันศุกร์ครับ ใส่ผ้าไทย ไทยไหนไม่รู้ ปกตินี่กินไข่ต้มนะครับ แต่แบบ ต้องกินได้แหละ มันจืดๆ กินไข่พะโล้ก็จะหวานๆหน่อย ช่วงนี้แผนกเงียบเหงา ไม่รู้เขาไปไหนกันหมด อยากให้ดู นะดูสิครับ มีน้องอีกคนหนึ่ง นัดนักศึกษามาสอบ8:30เนี่ยเขาจะมาหรือเปล่า <coughs> บอกว่าตอนกินอย่าพูด วันนี้อากาศอึมครึมมากเลย ดูข้างนอก เห็นไหม เปล่ากระจกมัว เมื่อก่อนทุกคนชอบแบบ มาเช้า แล้วก็มากินข้าวที่นี่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไร อะไรเนี่ย น่าจะแบบแยกย้ายไปเติบโต ว่าไม่ได้เนาะต่างคนต่างความคิด แต่บางทีที่เจอกันตอนแบบหน้าเสาธง อะไรเงี้ย ก็แบบ อาจจะออกไปกินกาแฟกันนะ แต่วันนี้มาสายครับ ตอนนี้ครับ หัวหน้าแผนกมาครับ โอ้โห กินไข่พะโล้
อุ๊ย จริงเหรอ
อะไร ทำไม
มันคือเมนูที่หนูอยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอาไปดิเอาน้ำไปกินดิปะ
หนูแบบหนูคิดว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องกินไข่พะโล้ให้ได้เลย
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปล้างถ้วยแล้ว ส่วนน้องเขาก็ไป
ชอบตัวเองนั่นแหละไม่เคยคิดที่จะเผื่อแผ่
น้องเขาแบบไปหาของเก่าๆอะไรเงี้ยเนี่ยพี่บท
ไม่เคย ไม่จริงค่ะ
คัดคัดคัดก่อนที่เราจะไปล้างถ้วยนะครับ
ราคานะขายถูกราคา
ก่อนที่เราจะไปล้างถ้วยนะครับ มีน้องผู้หิวโหยครับ อยากกินมาม่า แล้วก็พาน้องไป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  โอ้โอ้โอ้
เร็วค่ะหนูหิว
ตอนนี้นะครับทุกคนครับขณะที่ ผมจะไปล้างถ้วยล้างชามครับ มีน้องผู้หิวโหย มานะครับ ผมก็ต้องมาเป็นพนักงาน นอกจากเป็นครู เราก็ต้องมาขายของ
กินบ่ดีมาม่านี่แม่
โอ้ทาดำคนแบบว่า
กูเสียบน้ำ
โอเคครับการเปิดไปให้แล้วก็กี่บาทนะ
20ค่ะ เอาอีผักบอกว่ากูจะจ่ายให้ว่าสั่น
เออ20อันนี้
โอนแล้วโอนแล้ว
เอากินน้ำสูอี
โอ้ยกินยังคนไหนต้องได้กองหนึ่งเนี่ย
กูไม่อยาก
ทำไมไม่มีของวัน วันนี้ที่เท่าไหร่วะ22
เอาเจ้าไปขายเอามา
22
โอ้เจ้าไปตัวกู้เสียบ
22อะไรอ่ะ
ไม่ได้เสียบ
แค่เสียบแล้ว
เดือนอะไรวะ
เสียบแล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่มันกดติ๊กสวิตช์เฉยๆครับ ไม่เป็นไร
ครูใจดี
ไม่ครับ
ครูเอนะครูเอ
เอริกเจ้าเพิ่งรู้จักซื้อข่อย
เอาก็ครูเป็นเพื่อนนะหนูไง
ใครคือนาแก
ไม่รู้
ที่ไหนวะ
กินบ่
เฮ้ย น้าแปลว่าอะไร
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกครูแล้วไป
น้าแกคือใคร
ไม่มีอะไรค่ะ
หนูเองครูน้าแก่
กี่บาทครับ
สอง
ไมโลกี่บาทวะ
20
ไมโล
เอา12บอก
ไหนไมโลอยู่ไหน
ผู้ขายแพงแท้
12
แค่กี่บาทเอง
17 17เป็น22มี2บาทไหม
ขายของ
มีบาทหนึ่ง
นะ
โอ้ยมีอยู่ครู2 บาทนะ
อะไรนะบนโต๊ะ ใส่ถุงไว้อ่ะ
ครูไม่มีถุงใส่ให้หนูเหรอ
มีสิ
โคตรวุ่นวาย
22แต่ไม่มีเงิน
หนูไม่ซื้อน้ำวะเอาครูหนูโอ้ยครูโทรศัพท์ครูเหีย
โทรศัพท์โทรศัพท์ครูจะเหีย
มาครับ mission ต้อง complete กินเสร็จต้องล้าง เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ขี้เกียจล้างถ้วยล้างชามไม่ชอบอะไรที่ผมต้องล้าง หรือไม่ก็ชอบแบบกองกองพะเนินไว้ให้มันแบบโอ้ยอยู่ก็เยอะๆให้มันแบบเยอะๆค่อยมาล้างเนี่ยแต่ มันจะมี ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะผมมีโอกาสไปซิดนีย์เนาะ แล้วมันจะต้องแบบ พักโฮสเทลครับ โฮสเทลคือโรงแรมถูกๆนอนรวม เตียงสองชั้นเหมือน dorm เหมือนหอพักอะ ของรวมเลย แล้วพอทุกอย่างกินเสร็จใช้เสร็จเขาก็มีของส่วนกลางให้เนาะ แล้วก็ต้องล้าง กินเสร็จต้องล้างทันทีอะไรเงี้ย เพราะว่าคนอื่นเขาก็อยากแบบมันเป็นพื้นที่ส่วนรวม มันต้องมีใช้ต่อได้ โฮสเทลมันก็ดีอย่างเงี้ยครับคือมันมี จานมีชามมีอะไรให้ใช้ แต่ถ้าเราไปนอนโรงแรม ไม่มีอะไรเนาะแบบมันก็เป็นต้องแบบ room service อันนี้พูดไปงั้นแหละแต่ไม่เคยไปนอนแบบที่มันแพง ยกเว้นว่าไปราชการแล้วเขาออกให้ นั่นแหละครับก็เลย รู้สึกว่า เป็นวัฒนธรรมที่ชอบ ที่ <laughs> ไม่ใช่ชอบหรอกไป2 อาทิตย์อะแล้วมันต้องทำอย่างนั้นอะมันก็เลยแบบ มันก็เชิงแบบแต่ว่าติดนิสัยก็มันก็เป็นสิ่งที่เราเออโอเคเข้าใจมันเปลี่ยน mindset เราไปหมดเลยนะแค่เราไปแป๊บเดียว ไม่ได้ไปเงินตัวเองหรอกครับไปเงิน ผมไม่ได้เงินตอนนั้นเรียนไปเรียนโทที่ลาดกระบังมันเป็นเงินทุน เป็นเงินทุนแล้วเขาอาจารย์เขาก็แบบอยากให้ ปกติแผนกอื่นนะเขาจะไปทางยุโรป ไปได้อาทิตย์เดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาก็ไปนอนกินหรูอยู่สบาย แต่ว่าผมแบบ อาจารย์เขาแบบอยากให้ไปเรียนภาษาด้วย คือไปแทนที่จะได้ไปเที่ยวเหมือนชาวบ้านเขาไปเรียนภาษากลางคืนเมา ตอนเช้าต้องตื่นมาโอ้มาเรียน นั่นแหละก็เลยได้อยู่ถึง2 อาทิตย์ด้วยงบประมาณเท่าๆกันอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ทิชชู่อยู่ไหน ทิชชู่ ใช่นั่นแหละจบแล้ว Mission Complete ไปรอเด็กก่อนไม่รู้จะมาหรือเปล่า